ขณะนี้นะครับขบวนแห่เครื่องสักการะบูชาองค์พระธาตุพนม และบูชาพญาสัตนาคาทั้งเจ็ด ครับเนื่องในวันสัตนาคารำลึกปรัชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและนางธนวรรณอุ่นเพชรวรากรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ครับ วันนี้หากเอ่ยนามของท่านไม่ครบถ้วนต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขณะนี้องค์พระธาตุพนมและต่อพญาสัตนาคาทั้ง7นะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ตามด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมครับขอเรียนเชิญครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ทีมงานได้ เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดที่นั่งรับรองนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านครับและจากต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับได้วางเครื่อง ครับเมื่อวางเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เรียนเชิญทุกท่าน ประจำที่นั่งรับรองนะครับรวมถึงท่านทุกภาคส่วนนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาวันนี้นะครับได้นั่งพักนั่งประจำนะครับ ดีนะครับ ของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมของพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมนะครับที่เห็นทุกท่านมาร่วมกิจกรรม นะครับแสดงและก็บูชาพญาสัตนาคาทั้ง7ผู้พิทักษ์องค์พระธาตุพนมเนื่องในวันสัตนาคารำลึกประจำปี 2568 ในวันนี้นะครับได้รับรำลึกซึ่งเป็นประเพณีเป็นความเชื่อที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีตามเรื่องราวตำนานพญานาคทั้ง7ที่ได้รับบัญชาจากพระอินทร์ให้มาเป็นผู้พิทักษ์รักษาองค์พระธาตุพนม ขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธี กำลัง
Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare
อาราธนาบารมีถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จงมาปกปักและรักษา จึงจะขออาราธนาบารมีเปิดมณฑลโรงราชพิธี ด้วยจิตติชัยยะพระมหามงคลนิมิตัง พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง อาราธนาคุณพระพุทธ 72 อาราธนาชยมะ อาราธนาคุณพระธรรม 94 อาราธนาชยมะ อาราธนาคุณพระสงฆ์ 37 อาราธนาชยมะ พระติปติอาราธนาธรรมอาราธนาสังฆอาราธนา อาราธนาคุณพระบิดา 21 อาราธนาชยมะ อาราธนาคุณพระมารดา 12 อาราธนาชยมะ อาราธนาคุณครูบาอาจารย์ 8 อาราธนาชยมะ นะคะปันโนโหนตุอิหิริธิอิหิริทังพุทธังนิมิตังธัมมังนิมิตังสังฆังนิมิตังโหเตชะเตชังโหเดชะทั้งหลายจงมาเป็นที่พึ่งแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยนะมะอาอุนี้ด้วยเถิด
ทำทิศทั้งสี่ ให้รุ่งเรืองสว่างไสวแล้ว
รวมชีพ ข้า พระพุทธเจ้า จะขอวันทา บรรดาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า และเหล่า มหาเทพสันนิบาตพระสยมภูวนาถนาถา พระศรีอุมาเทวี พระจักรีมหาสารพรหมานมเหสักสวามีพระสุรสาวดีชายา พระอินทานทิพเนตรทั้งพระเกศและพระการ พระแม่ ธรณีทรงคุณพระพิรุณและพระอัคนีนางมณี เมขลา พระมหาสมุทร ครุฑายักขากุมพันคันธพนาคีลมุนินนักศิษย์วิทยาธรขจรจำราชรัศมีรุ่งเรืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระมิ่งเมืองพระลาภเมืองมหานามพระสยาม เทวาธิราชฤทธิไกรเทพพระไทยในแสนโกฏจักรวาลจงเล็งญาณที่ประโสดจากสุธาตเสด็จมาโดยอากาศวิธี มาสู่แท่นพิธีมณฑลองค์พญาสัตนาคราชในกาลครั้งนี้เถิด